สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาแกะของจาก Shopee Flash Sale ในแคมเปญ 11.11 นะครับผมก็อันนี้เราสั่งมาในราคา 1 บาท แล้วก็มีบางชิ้นที่เป็น 9 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันว่ารอบนี้เนี่ยเราสั่งอะไรมาบ้างครับผมไปดูกันเลย อันนี้เราสั่งเป็น ไม้แขวนผ้าในตู้เสื้อผ้ามานะครับ ก็ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้ แล้วก็สามารถแขวนเสื้อผ้าตามล็อกอย่างนี้ได้ เป็นการเพิ่มพื้นที่ในตู้เสื้อผ้า อันนี้เป็นแปรงฟันนะครับ มันเป็นแปรงฟันที่เขาเขียน คำอธิบายสินค้าว่าขนแปรงมันนุ่มมากๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะนุ่มจริงหรือเปล่า แต่ว่าเราซื้อมาในราคาแค่1 บาท ตัวนี้เป็นเคสใสนะครับ เป็นเคสใสของบอย เราสั่งมาในราคา 1 บาทเลย แล้วก็เราเอามาตกแต่ง DIY เพิ่มเติมเป็นเคสมือถือ อันนี้เราคิดว่าเป็นถุงเท้า ขออนุญาตฉีกนะครับ อันนี้เป็นถุงเท้า มาจากร้าน เราจำชื่อร้านไม่ได้ แต่ว่าลายมันน่ารักมากๆ เอาไว้ใส่กับ เสื้อผ้าที่แบบสีล้วน เราว่าน่าจะออกมา น่ารักไปอีกแบบ ราคาแค่บาทหนึ่ง อันนี้เรานะคิดว่าน่าจะเป็น กิฟตอกนะครับ เอาไว้ติดกับ ด้านหลังโทรศัพท์ แบบเหมือนกันกระแทกได้ด้วย เพราะว่าตัวกิฟตอกเนี่ยมันจะนุ่มๆ แล้วก็ข้างในเป็นน้ำ แล้วก็มี glitter นะครับ สามารถเขย่าอย่างนี้ได้ สั่งมาติดกับโทรศัพท์ อันนี้เป็นเคส เราคิดว่าน่าจะเป็นเคสของเราบ้างแล้วแหละ นี่ อันนี้เป็นเคสของโทรศัพท์ของเราเอง เป็นเคสซิลิโคน เนื้อแบบแข็งๆหน่อย แล้วก็ติด นี่ อันนี้เราคิดมาแล้ว เคสเนี่ยราคา 1 บาท แล้วก็คลิปต่อก็ราคา 1 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า ที่เราสั่งมาก็เป็นกระเป๋าเหมือน อันนี้เป็น belt bag belt bag นะครับ ก็ สั่งมาในราคา 1 บาท นี่ น่าจะใช้งานได้ดี ส่วนกระเป๋าอันนี้เขาน่าจะ เหมือนแถมมาให้เลยอ่ะ อันนี้เราไม่พูดถึงแล้วกัน ซิปเซิร์ฟอะไรก็ โอเคเลยนะครับ ไม่แย่เลย ส่วนอันนี้ น่าจะเป็น กล่องผ้าที่เอาไว้ใช้ ใส่ของในห้อง ของเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิก มันก็จะเพิ่มความเป็นระเบียบ ในห้องเรา มากขึ้น นี่ อันนี้เราสั่งเป็นสีครีมมา แต่เดี๋ยวเราไปประกอบให้ดูอีกที มันคือ แม็กนะครับ เป็นตัวเย็บกระดาษแบบนี้ อันนี้บอยกดสั่งมาเพราะว่าเราจะเอามาใช้เย็บพวกเอกสารของงานเรา แถมอันนี้มาด้วยคุ้มว่ะ บาทเดียวเองอ่ะ อันนี้ เราคิดว่า น่าจะเป็น เฮ้ขนมแมวนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงแมวแต่ว่าเราสั่งมาเพราะว่าเราชอบเล่นกับแมวแบบแมวจรแมวคนอื่นอ่ะ เราก็พกติดกระเป๋าออกไปข้างนอกด้วย เอาไว้ให้แมวที่เราเจอกิน อ๋อ อันนี้มันก็คือ ฟิล์ม กระจก ของ iPhone เครื่องเก่าของเรา เราสั่งมาเพราะว่าอันนั้นเราทำ ฟิล์มกระจกมันแตก อันนี้เป็นหน้ากากอนามัยนะครับ อย่างว่าแหละเนาะช่วงนี้อ่ะ อันนี้ราคา1 บาท หุ้ย สวยว่ะ เดี๋ยวก่อนใช้เราต้องเอาไปซักก่อน ผ้าดีมากทุกคน หนาด้วย มีช่องสำหรับใส่ฟิลเตอร์เอาไว้กันแบบ อีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นไม้แขวนผ้า ไม้แขวนเสื้อนะครับ เราสั่งมาเพราะว่าเห็นว่าเขาเขียนว่าเป็นสแตนเลสเลย เราก็เลยหยิบมาด้วย ได้มา5ชิ้นนะครับ เป็นสแตนเลส อุ้ย ดีว่ะบอย คือแบบ ราคา1บาทได้มา5ชิ้น อันนี้เป็นพรมเช็ดเท้านะครับ เราชอบกดสั่งมันมาตอนที่มี flash sale ตลอดเลย แต่อันนี้คุ้มมากราคา 9 บาท เฮ้ย อันนี้ 1 บาทดิ แล้วก็นุ่มมากๆเลยนะ ขนาดใหญ่เลย เอาไว้ลองนั่งก็ได้ หรือว่าเอาไว้เช็ดเท้าก็ได้ อันนี้ที่เราสั่งมา มันคือ ไม้แขวนกางเกงในตู้ ที่แบบว่ามันจะเป็นแบบซิกแซกซิกแซกอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เอากางเกงอ่ะสอดเข้าไป ฟึบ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  แบบกางเกงเราก็จะไม่ยับ แล้วก็ ประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าด้วย อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม้หอมอะครับ นี่เราเห็นว่ามันแบบ ถูกดีราคาแค่บาทเดียวเราก็เลยหยิบมาด้วย มันอาจจะไม่ได้หอมขนาดที่แบบของราคาแพงๆหรอกมั้ง แต่ว่า มันก็น่าจะพอทำให้ห้องเราแบบเฟรชขึ้นได้ อันนี้เราสั่งมาเป็นกลิ่น winter นะครับ อันนี้เราว่าคุ้ม เพราะว่ามันคือ ครีมกันแดดนะครับ เป็นครีมกันแดดยี่ห้อนี้ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ มัน SPF 60 PA บวกบวกบวก แล้วก็มาในราคา หลอดละ 9 บาท เราหยิบมา 2 หลอด ได้มา 2 หลอดเฉยเลย ก็ถือว่าคุ้มค่าดีครับ ครับ ก็ครั้งนี้เรากดสั่งมาไม่ได้เยอะมากก็มีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากลองกดสั่งดูก็รอแคมเปญหน้านะครับ ช่วงสิ้นปี 12 เดือน 12 วันที่ 12 ก็ลองกดกันมาได้สินค้าราคา 1 บาท ราคา 9 บาท ของดีๆก็มีเยอะเลยนะครับ ก็ลองเลือกๆกันดู เพราะว่ามีของที่น่าสนใจเยอะอยู่ แล้วก็คุณภาพเนี่ยก็ใช้ได้เลย สมราคาดีนะครับ ก็สำหรับเดือนหน้าเราจะสั่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูอีกครั้งในวันที่ 12 เดือน 12 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าเรากำลังเริ่มทำช่องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย